สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเตือนภัยนะคะด้านการแบบถูกแฮ็กเฟซแฮ็กเพจนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็เกือบจะโดนแฮ็กก็เลยวันนี้ก็เลยมา พูดเตือนภัยนะทุกคนนะคะว่า ระวังระวังโดนแฮ็กนะแฮ็กเพจใช่แฮ็กเพจแบบเพจที่ มีรายได้เข้าแล้วอะค่ะก็จะมีคนแบบ ต้องการเขาเรียกว่าอะไรนะต้องการแบบอยากได้อยากได้เพจเราเขาจะมาแฮ็กเพจเรานะคะโดยวิธีการของเขาเนี่ยก็คือ เขาจะส่งข้อความมาแบบ แบบว่า จะบอกเราว่าเนี่ยเรา ละเมิดนโยบายเราทำผิดนโยบายนะคือแบบเราไม่ปฏิบัติตามนโยบายที่เขา ให้ไว้แล้วก็ลงท้ายว่าจากทีม Facebook แล้วก็จะแบบ ก็จะเขียนว่าเนี่ยอะไรนะให้เรากรอกลิงก์ อะไรสักอย่างแบบต้องกรอกภายใน 48 ชั่วโมงนี้ถ้าไม่กรอกนะคะก็เพจเราก็จะถูกระงับการใช้งานตลอดไป forever ซึ่ง วันนี้เราเจอมาค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าแบบ ว่ามันคืออะไรใช่ไหมเราก็เลยลองกดเข้าไปอ่านข้อความดูข้อความมันก็เป็นประมาณที่เราบอกไปเมื่อกี้นะคะแล้วก็จะมีลิงก์ที่เขาให้ไว้ เราก็แบบ กดไปดูอะกดไปดูแล้วประเด็นก็คือ กดไปดูแล้วแบบอยู่ๆก็ฉุดคิดขึ้นมาได้เฮ้ย รีบกดออก ก็คือแบบพอกดออกใช่ไหมตอนนั้นก็คิดหนักเลยว่าเอ๊ เรากดไปนี่เราจะโดนแฮกแล้วหรือเปล่าเรากดไปนี่เราจะโดนแฮกแล้วหรือเปล่า คือเพื่อนก็เคยเตือนเราแล้วบอกว่าอะไรนะถ้าแบบไม่อยากโดนแฮกอะก็อย่ากดลิงก์อะไรสุ่มสี่สุ่มห้าอย่ากดโดนอะไรที่มันแบบ แปลกๆอะข้อความแปลกๆอะค่ะ แล้วคือเรากดไปใช่ไหมแต่ว่า โชคดีค่ะที่ยังไม่ได้กรอกข้อมูลอะไรลงในลิงก์ที่ พวกแฮกเกอร์แบบพวกมิจฉาชีพเขาส่งมา คือถ้าเราโดน ถ้าเรากรอกข้อมูลไปใช่ไหมคะเพจของเราก็จะโดนแฮ็กไปเลยค่ะคือ Facebook ก็ใช้การไม่ได้โดนระงับการใช้งานคือ Facebook ก็คือปิดเลยเราใช้ไม่ได้แล้วก็ เพจเราก็ เป็นของเขาไปแล้วค่ะก็คือเราก็ไม่มีเพจไม่มีแบบเพจเราก็ถูกแฮ็กไปเรียบร้อยค่ะแต่ว่าโชคดีที่ยังคิดได้ว่า มันแปลกๆนะว่าทำไมต้องแบบ อยู่ๆก็ส่งข้อความมาว่าเราละเมิดอะไรนะเราไม่ปฏิบัติตามกฎของ YouTube เว้ยไม่ใช่ YouTube สิไม่ปฏิบัติตามกฎของเพจของ Facebook ใช่ไหมแล้วแบบ เราก็เลยลองเข้าคอมดูค่ะก็ดูก็ไม่มีอะไร เกิดขึ้นนะคะก็แบบไม่ได้มีอะไรแบบผิดปกติว่าแบบเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดแบบ ไม่ปฏิบัติตามกฎ นั่นนี่ ก็คือทุกอย่างก็คือ สีเขียวหมดเลย แล้วอยู่ๆก็แบบในข้อความนั้นบอกว่าเราไม่ปฏิบัติตามกฎคืออะไรกัน เราก็เลยอยากมาแชร์เรื่องนี้ให้ทุกคนฟังนะคะ เพราะว่าเราก็ลองเข้าไป search หาข้อมูลดูใน YouTube นะคะเขาก็จะมีคนหนึ่งเขาบอกว่า เขาก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ คือรูปเฟซเนี่ยเป็นรูป คือเป็นรูปเดียวกับที่เขาทักเรามาเลย รูปเฟซของเขาอะ ที่คนพูดเกี่ยวกับการโดนแฮ็กเพจนะคะ รูปเฟซของคนที่มาแฮ็กเพจเขาอะเหมือนรูปเฟซของคนที่ส่งข้อความมาหาเพจเราเลยเราก็แบบ <gasps> เฮ้ยซวยแล้วไม่ซวยสิ เกือบซวยแล้ว เราเกือบซวยแล้วต่างหาก คือแบบ อยากโชคดีไปที่ยังไม่ได้กรอกข้อมูลอะไรก็คือแบบ กดลิงก์เข้าไปดูแล้วก็แบบอะไรเนี่ย แล้วก็เลยรีบกดออกเลย มันเป็นแบบอุทาหรณ์นะคะทุกคนก็ถ้าใครแบบเปิดเพจ เปิดเฟซ เปิดเฟซ เปิดเพจใช่ไหมคะ ถ้าได้แบบได้รับข้อความแปลกๆส่งเข้ามาแบบ มันแบบ มันแปลกๆนะ มันทะแม่งทะแม่งนะ แล้วก็แบบมีลิงก์ให้เรากดเข้าไปเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะคะ ต้องระวังไว้ให้ดีนะคะ แบบอย่าไปกรอกข้อมูลสุ่มสี่สุ่มห้าเด็ดขาด เพราะเราก็แบบ เจอมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้กรอกอะไรนะคะ เพราะว่าถ้ากรอกไปก็คือเพจหายแล้วค่ะ เพจโดนแฮกไปแล้วนะคะ แต่โชคดีที่ ยัง คิดได้ <laughs> ยังมีแบบ เซนส์เล็กๆแบบจิ้งแบบระวังนะ ใช่ ก็แบบ ก็ฝากด้วยนะคะ ก็ถ้าใครเปิดเพจเปิดอะไรเนาะ ระวังตัวไว้ด้วยนะคะ ระวังระวังระวังไว้แบบถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้อะก็แบบ ต้องแบบต้องคิดแบบต้องคิดเยอะๆเลย คนพวกนี้เขามาในรูปแบบ หลอกเนาะ หลอกเราได้ลงคออะโชคดีนะที่แบบ คิดได้อยู่ คิดทันอยู่ไม่งั้นนี่หายแซบอะเพจที่ทำมาสร้างมาหายหมด โอเคค่ะ แล้วก็มาบอกแค่นี้นะคะ ทุกคนก็ ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะช่วงนี้ <laughs>